ค่ะ
ไปดูอีกกิจกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับสมาคมชาวพัทลุงจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะนันมิตรเมืองลุงนะครับครั้งที่สิบห้าเพื่อส่งเสริมความสามัคคีความสัมพันธ์อันดีระหว่างพี่น้องชาวพัทลุงและก็มิตรนะครับก้องพี่น้องชาวเมืองลุงในจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ โดยกิจกรรมนี้เกิดขึ้นเมื่อหัวค่ำของวันเสาร์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาลานข้างโรงแรมบรรจงบุรีนะครับสมาคมชาวพัทลุงในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับจะนันมิตรเมืองลุงครั้งที่สิบห้าขึ้นโดยท่านอัยการสุชาติสมบัติมาครับอัยการจังหวัดสุราษฎร์ธานีในฐานะนายกสมาคมชาวพัทลุงจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านได้ขึ้นไปกล่าวรายงานนะครับว่าการจัดงานในครั้งนี้เพื่อส่งเสริมความรักความสามัคคีความสัมพันธ์อันดีระหว่างพี่น้องชาวพัทลุงนะครับและก็มิตรของชาวเมืองลุงในจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมไปถึงอนุรักษ์สืบสานนะครับเผยแพร่อัตลักษณ์ทางศิลปะวัฒนธรรมของพัทลุงโดยเฉพาะศิลปะการแสดงพื้นบ้านนะครับและที่ทำการระดมทุนสนับสนุนนะครับกิจกรรมสาธารณประโยชน์รายได้ส่วนหนึ่งหลังจากค่าใช้จ่ายเนี่ยมอบเป็นทุนการศึกษาแก่นักเรียนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดพัทลุงนะครับอันนี้เนาะเมื่อในงานนี้มีคนมาสักนู้นประมาณสักหนึ่งพันคนกับน้องยอม
แล้วก็หลังจากนั้นค่ะพลเอกเกรียงไกรศรีรักค่ะรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งนะคะเป็นประธานในการเปิดงานค่ะและก็ก่อนเปิดงานค่ะท่านประธานก็ได้นำผู้ร่วมงานเนี่ยยื่นสงบนิ่งเก้าสิบสามวินาทีเพื่อถวายความอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงค่ะโดยพลเอกเกรียงไกรค่ะท่านได้กล่าวชื่นชมชาวพัทลุงในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะที่ได้มีการจัดกิจกรรมดีๆไม่ลืมบ้านเกิดและก็รักมิตรผวงพองในจังหวัดสุราษฎร์ธานีจากนั้นค่ะก็ได้รวมกันลันโพนเมืองลุงเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงค่ะก็ถือว่าเป็นสัญญาณเปิดงานเปิดงานเรียบร้อยแล้วก็ต่อด้วยการมอบทุนการศึกษาแล้วก็การแสดงของแจ็คนางเอกนางลุงนะจากวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงค่ะก็เป็นไฮไลท์ของงานนี้กันใช่ไหม
อ่านะครับเนี่ยเจ็ดไหนนั่งลุงนะอ่าได้ยินตัวเป็นๆกันสวยแล้วน้องยอมนั่นนั่นนั่น
อืมสวยไหม อื ม
น้องอะไรนะ
เอานึกเร็ว
น้องวัฒนาอ่า
<laughs> เอาหนังวาสนาใช่ไหมโอ้สวยนะอันนี้ไฮไลท์ของงานค่ะคนเยอะเลยนะ
น้องวัฒนาเสื้อส้ม อืม ครับคนเยอะเลยนะก็
ค่ะ
อ่าเป็นบรรยากาศที่คึกคักทีเดียวนะครับชาวพัทลุงนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีรอบนี้ก็นำโดยท่านสุชาติสมบัติมากนะครับท่านอดีตก็เป็นท่านสมควรเรืองวุฒิอดีตนะนะครับหลายหลายท่านนะครับรวมกันนะแล้วก็
อืม ค่ะ อืม
นั่นแหละควบคุมเวทีโดยท่านพ่อท่านนี้เรื่อง <laughs> ทัศนียพรดวงแก้วนะพ่อ
ค่ะ
NBT ดีเรานะ
อ่าก็ผ่านไปอย่างราบรื่นแล้วก็ประทับใจอีกหนึ่ง
ครับ